เมื่อวันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ลงพื้นที่บ้านภูมินิยม ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันกองทัพไทย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สนับสนุนรถขุดตักแขนยาวจำนวน 1 คัน พร้อมกำลังพล 12 นาย ร่วมปฏิบัติงานปรับปรุงสภาพแวดล้อม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชุมชน วันแห่งการรำลึกถึง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกล้าหาญ ที่ทรงประกาศอิสรภาพและกระทำยุทธหัตถี มีชัยเหนือพระมหาอุปราชาแห่งกรุงสาวดี พร้อมน้อมรำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยทุกนาย ผู้เสียสละเพื่อแผ่นดิน รวมพลังความดี เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54